ภารกิจในวันที่ 7 มีชื่อตอนว่า จงรู้จักการให้มากที่สุด การให้ที่ทรงคุณค่า คือการให้ความรู้สึกมีค่าต่อสรรพสิ่งรอบๆตัว จงเรียนรู้การให้ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยในชีวิตของเรา จงเป็นฝ่ายให้ออกไป แม้ว่าจะยังไม่ได้รับก็ตาม ผู้ที่รอรับจากผู้อื่นก่อนนั้น แท้จริงแล้วคือผู้ที่ขาดแคลนที่สุดบนโลกใบนี้ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว คือการเรียนรู้เรื่องการให้ การให้เวลากับความสำเร็จ เป็นใบเบิกทางสำคัญที่เป็นพลังและกำลังใจระหว่างเดินทาง 3 การให้ที่สำคัญและควรแก่การฝึกฝนเพื่อสร้างความสำเร็จ การให้ข้อที่ 1 คือ การให้ความสำคัญกับเวลาทุกวินาที และพร้อมที่จะให้กับผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจเช่นเดียวกัน การให้ข้อที่ 2 คือให้ความเมตตากับผู้คน สร้างมิตรในทุกช่วงเวลาของชีวิต เพื่อเรียนรู้ความสุขจากการให้ ซึ่งเป็นความสุขความสำเร็จที่แท้จริงที่หัวใจปรารถนา การให้ข้อที่ 3 คือการให้ความมีชีวิตชีวากับตัวเองในทุกๆวัน ไม่ว่าอายุจะผ่านไปเท่าไหร่ ความสดใสถือเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโลกที่น่าอยู่ ยิ่งเราทำตัวมีชีวิตชีวามากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดความสุข ความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันกับภารกิจในวันที่ 8 นะคะ